สวัสดีครับ พอพูดถึงจังหวัดสุรินทร์แวบแรกเลยอะนึกถึงอะไรกันครับ ถ้าคำตอบคือ ช้างแล้วก็ถูกต้องนะครับ แต่ว่านะสุรินทร์ไม่ได้มีดีแค่ช้างนะครับ บอกเลยว่ายังมีของเด็ดซ่อนอยู่อีกเพียบ วันนี้เราจะพาไปดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง โอเค มาเริ่มกันเลย สมญานามเมืองช้างของสุรินทร์เนี่ยมันไม่ใช่แค่คำเท่ๆนะครับ แต่มันคือจิตวิญญาณ คือวิถีชีวิตที่เขาสืบทอดกันมาแบบ โอ้โห หลายร้อยปีเลยทีเดียว อ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปตะลุยสุรินทร์กันแบบเต็มๆ ก่อนไปฟังข้อมูลแหล่งท่องเที่ยว กดติดตามกันไว้ก่อนเลยนะครับ AI Guide Thailand จะได้ไม่พลาดข้อมูลเที่ยวสนุกๆ แบบนี้อีก เอาละครับ มาเริ่มกันที่ไฮไลท์เด็ดที่ทำให้สุรินทร์ดังไกลไปทั่วประเทศกันเลยดีกว่า แน่นอนครับ ตำนานเมืองช้างนั่นเอง ที่แรกเลยนะ ที่ต้องปักหมุดแบบตัวโตๆก็คือหมู่บ้านช้างครับผม ที่นี่เนี่ยเราจะได้เห็นความผูกพันที่สุดแสนจะน่าทึ่ง ระหว่างคนกับช้างแบบใกล้ชิดสุดๆเลย ตั้งแต่ช่วยกันอาบน้ำป้อนอาหารให้กัน ไปจนถึงดูเขาฝึกซ้อมการแสดงต่างๆ คือมันเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆ บอกเลยว่าหาดูจากที่อื่นไม่ได้ง่าย ๆ นะครับ แล้วถ้าใครอยากจะอินกับเรื่องราวของช้างให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกนะ ต้องไปต่อกันที่พิพิธภัณฑ์ช้างเลยครับ ที่นี่เขารวบรวมเรื่องราวตั้งแต่ประวัติศาสตร์ของช้างในสมัยโบราณ ไปจนถึงโครงกระดูกช้างของจริงขนาดมหึมา รับรองเลยว่าได้ความรู้กลับไปแบบเต็มๆแน่นอน เอาละครับ จากเรื่องราวของช้างซึ่งเป็นตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย คราวนี้เราจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปชมมรดกทางวัฒนธรรม แล้วก็สถาปัตยกรรมเก่าแก่ที่ล้ำค่ามากๆของสุรินทร์กันบ้างครับ และนี่คือหนึ่งในโบราณสถานที่ต้องบอกว่างดงามที่สุดเลยครับ ปราสาทศีขรภูมิ เป็นปราสาทขอมโบราณที่ยังคงความสมบูรณ์และสวยงามมากๆ จุดเด่นเลยนะ คือทับหลังที่แกะสลักเป็นรูปนางอัปสรากำลังฟ้อนรำอย่างอ่อนช้อย โห เห็นแล้วต้องทึ่งในฝีมือของช่างสมัยก่อนจริงๆครับ นอกจากปราสาทขอมแล้วเนี่ย สุรินทร์ก็ยังมีวัดวาอารามที่สำคัญอีกหลายแห่งเลยครับ อย่างเช่น วัดบัวบานที่มีพระอุโบสถที่สวยงามมากๆ แล้วก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวสุรินทร์มาอย่างยาวนานเลยครับ เอาละพักเรื่องราวในอดีตกันไว้แป๊บหนึ่งนะครับ มาครับ มาสัมผัสสีสันแล้วก็ความมีชีวิตชีวาของเมืองสุรินทร์ในยุคปัจจุบันกันบ้างดีกว่า จุดนี้น่าสนใจมากๆเลยครับ คือกลางวันกับกลางคืนเนี่ยคนละ feel กันเลย ถ้าเป็นตอนกลางวันนะ เราก็ไปเดินชิลๆ หาของกินพื้นเมืองอร่อยๆ อย่างข้าวเปียกที่ตลาดโบราณ แต่พอพระอาทิตย์ตกดินปุ๊บนะ ถนนคนเดินสุรินทร์เขาจะแปลงร่างคึกคักขึ้นมาทันที โอ้โห ทั้งของกินเล่นของฝากดนตรีสดมาเต็ม เป็นไงล่ะ เลือกไม่ถูกเลยใช่ไหมครับ ว่าจะไปตอนไหนดี เที่ยวในเมืองกันมาพอสมควรแล้ว ก็ได้เวลาออกไปพักผ่อนหย่อนใจกันบ้าง ไปชาร์จพลังกับธรรมชาติสวยๆของสุรินทร์กันดีกว่าครับ มาถึงโซนธรรมชาติกันบ้าง เรามัดรวม 4 จุดชาร์จพลังมาให้เลือกตามสไตล์กันเลย เริ่มจากสายชิลไปนั่งเล่นริมน้ำที่หาดน้ำพลู หรือถ้าชอบวิวแบบอลังการต้องไปที่เขื่อนลำปาวโซนสุรินทร์เลยครับ ส่วนใครเป็นสายบุญ อยากหาที่สงบสงบต้องที่นี่เลย วัดเขาศาลา และสุดท้ายสำหรับสายสุขภาพ ไปเดินเล่นสูดอากาศบริสุทธิ์กันได้ที่สวนสมเด็จครับผม แต่ละที่มีเสน่ห์คนละแบบเลยนะ
เป็นไงครับ เที่ยวกันมาครบทุกรสชาติแล้วนะ ทั้งตำนานช้าง มรดกวัฒนธรรม สีสันในเมือง แล้วก็ธรรมชาติสวยๆ แต่เชื่อไหมครับว่าสุรินทร์เนี่ยยังมีอะไรให้เราค้นหาอีกเยอะแยะเลย
อ้อก่อนจะไปต่อ จะลืมอีกหนึ่งเอกลักษณ์สำคัญของสุรินทร์ไปไม่ได้เลยครับ นั่นก็คือผ้าไหมนั่นเอง ที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องผ้าไหมลายสวยๆ คุณภาพดีมาก จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของคำขวัญจังหวัดเลยนะครับเนี่ย เราพาเที่ยวมาซะเยอะเลย แต่แน่นอนว่านี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น คำถามก็คือ ยังขาดที่ไหนที่ยังไม่ได้พูดถึงอีกบ้าง ยังขาดที่ไหนที่ยังไม่ได้พูดถึง ใครเป็นเจ้าถิ่น หรือเคยไปเที่ยวมาแล้ว แนะนำกันมาเลยนะครับ ถ้าคิดว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ กดบันทึก แล้วที่สำคัญติดตามกันไว้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ AI Guide Thailand สวัสดีครับ